แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับมาลงแรงกันเช่นเคยนะก็ วันนี้มาเจอกับ Division 3นะของเราก็ Division 3 เหมือนกันนะครับเท่ากัน แต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนแผนนิดหน่อยนะของเราก็มาได้แผน 4-2-1-3 นะครับ เนื่องจากว่าเกมที่แล้วเล่น 4-1-1-4 แล้วเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะครับนักเตะไม่โอ้โหนักเตะมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันไม่มี ความต่อเนื่องในการต่อบอลอ่ะ สมมตินักเตะปีกขวาได้บอลเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะส่งไปให้ใครนะ กองกลางตัวรุกมันก็ไม่ได้เข้ามาใกล้แล้วก็กลางตัวรับก็ไม่ได้วิ่งขึ้นมาเชื่อมนะ ประมาณนั้นนะครับทุกคนก็เลยเปลี่ยนมาเป็น 4-2-1-3 เหมือนเดิมนะเหมือนที่เคยเล่นนะครับ แต่ว่าลองปรับตำแหน่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอตัวที่เข้ามือนะ คู่แข่งก็จะเป็น 4-3-3 ครับเอ้ยลองบอลเคาน์เตอร์นะครับ หน้าเป้าเป็นวาลาโฮวิชครับโอ้โห ปีกซ้ายเดวิดหรือเปล่าเจเดวิดหรือเปล่าขวามูซาเดียบี้ กองกลางเป็นมูเซล่าโอริกาดกลางรับโรดี้ครับแบ็กซ้ายเตโอนันเดสแบ็กขวาลิเจม เซนเตอร์เป็นมัตไทเดลิกประกบคู่กับบัสโตนี่นะครับนี่ สำรองก็ฮาแลนด์โรนัลโดนะครับซาร่าเลอาเบลลิงแฮมมาราโดน่าดิแคนไลท์บาเรล่า99เลยนะคาเซโด98ยานคูโต้นะครับ อูปาเมกาโนและ โอลิเวชิลูนะฮะ ไปลุย แบ็กซ้ายขวาของเราซ้ายก็เป็นดิมาโคนะครับแบ็กขวาก็เป็นโควดาโดนะโควดา โดเป็นสไตล์
Hola, ¿qué tal?
box to box นะครับแต่ว่าเล่นแบ็กขวาได้
¿Cómo están? Bienvenidos. Muy buenas noches para todos, amigos del fútbol.
เปิดบอลแม่นนะผมก็เลย
Le damos una cálida recepción a esta transmisión.
เอามาเล่นหน่อย
Es una noche con un clima ideal, cielo despejado y una temperatura agradable.
เกมเริ่มนะครับของเรามาในชุดของบราซิลนะครับคู่แข่งเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มก่อนนะครับ
Las condiciones perfectas para jugar al fútbol. Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar
ก็ เอ้า <laughs> จ่ายติดโอซิเมนเราเฉย โอเคเขายังได้เซตบอลต่อนะครับ
este apasionante encuentro.
แต่เกมภาคนี้ผมชอบนะเพราะว่า มันต่อบอลดี ขึ้นอ่ะมันแอ
Un gran escenario para los jugadores que nos deleitarán hoy con su fútbol.
บต่อบอลได้ดี ขึ้นนิดนึงนะ ตีโบกูตัวฮะ แต่การโดนดัก match up ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ แล้วกู ตัวจังหวะนี้เกือบพลาดหรือ
Pónganse cómodos, amigos. El partido ya se está jugando.
ว่าเรียบร้อยไหมเนี่ยโอ้ ดารามี่นะครับไม่ใช่เจเดวิดนะครับแล้วคอร์สมาลูกนี้ได้โขกโอ้โห
Inter frente a Brasil. Cabecea, puede ser.
เป็นไง กูตัวนะทุกคน base player แม่งโคตรเซฟ
Un pase fuerte hacia adelante.
โอ้จริงๆมันต้องเป็นประตูนะเมื่อสักครู่เบลลิงแฮม ออกมาโอชิเมนพักครับ
Osimhen.
แทงมา
La abre al sector izquierdo, buen pase.
ด้านล่างที่เนย์ม่าจูเนียร์เอ้า
Neymar quedó por delante del último defensor.
ล้ำหน้าเห รอ
Offside.
โอ้ล้ำเยอะเลยอ่ะ เสียดายนะครับ เล่น 4-2-1-3 แล้วมันมีการเชื่อมเกมได้แบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บทันใจดีนะ ผมไม่ถนัดหน้าคู่ด้วยแหละแต่ถ้าว่าเป็นภาคตอนที่เป็นเปสอะหน้าคู่อะแม่งโคตรเมตา มงโอ้ทำลายจังหวะไปครับแดนเบิร์น กอ งหลังตัวหลักของเราก็แดนเบิร์นนะครับทุกคน
De Ligt.
รูปร่างสูงใหญ่นะ
Te voy apurando un poco, querido La Torre.
เราไม่ได้ วิ่ง
Para vos, ¿quién va a ser el jugador clave de hoy?
กวดนะครับไม่ได้ใช้จังหวะ ความเร็วของเขานะ
Teo Hernández viene de una familia de futbolistas,
แต่ว่าใช้การอ่านเกมเป็นหลักนะครับแล้ว แทงมาลูกนี้
aunque es un jugador muy diferente a su hermano,
ที่วิกเตอร์ชิเมน เอาหลัง บังแล้วหยอดมาที่เนย์ม่าร์จูเนียร์เรียบร้อยโอ้โห
el menor de los Hernández.
เหลี่ยมเป็นของทางเนย์ม่าร์นะ เนี่ยวิ่งแซงขึ้นมาหม่งเลยนะครับเนี่ยหยอดมาแล้วแซงโอ้โหโดนเบียดนะ แต่ว่าได้หม่งก่อนนะแล้วค่อยโดนเบียดที่หลัง
Se sienten cómodos con ese plan de juego.
เฮ้ย 1-0นะฮะ
Buscan la equivocación del rival,
4-2-1-3นะแผน
esperando ese mínimo traspié para lanzarse al ataque en velocidad.
ตามสไตล์ของเราเลยนะ เอ้ยดีมาโค โดนโอ้โหโดนดึงนะ
Evidentemente le funciona.
แล้วเขาจ่ายมาลูกนี้ถึงดารามี่ชนไปหน่อยโคดาโด
Volvemos con el marcador 1-0.
เอา หลังบังไว้นะ ครับหาเหลี่ยมจ่าย
¿Quién otro podía hacer el gol?
ปาดออกมา โอ้โหโดนตัดบอลง่ายว่ะ
Es el hombre que marca la diferencia.
แต่ว่าจ่ายแรงนะครับก็เลยจับบอลไม่ถนัดนะครับโมเซล่า มาที่โคดาโด
Cuadrado.
มาที่รูดิเกอร์ฮะ มาที่แดนเบิร์นครับออกโอ้โหสวยจัดพลิกมาสวยครับดีมาโคมา
Di Marco. Busca habilitar, a ver si lo aprovechan.
แล้วฝากที่เบลลิงแฮมฝากมาที่เด
Diaby.
ยาบี้แทงโอ้โห
Bueno, mientras sigan atacando así, la defensa rival no tiene de qué preocuparse.
ความคิดในหัวนี้มาแล้วนะ แต่ว่ามันจ่ายยังไม่ผ่านนะครับ เขาก็ยังเล่นเซตบอลนะครับเอ้าติดโอชิเมนครับจังหวะนี้แทงมา ที่เนย์ม่าร์จูเนียร์
La filtra la carrera.
เนย์ม่าร์จูเนียร์โอ้โหมาไทเดลิกมาแก้ตัวได้นะครับ โอ้โหมาโคตรไวอ่ะ ดีมาโคดักดีนะครับ
Neymar tenía la marca muy encima y en cuanto quiso girar, la perdió.
จังหวะนี้ดีมาโคจ่าย โอ้โห จะพยายามจะให้ดีมาโคไป เปิดนะทุกคนนะ
Quizá era mejor descargar en un compañero.
แล้ว แทงมาที่โอชิเมน โอชิเมนได้หยอดโอ้โหลิเจมนะครับยังมีความเร็ว
Odegaard.
เดี๋ยวจะเป็นเกมสวนกลับทันทีแต่ก็ยังไม่ผ่านเดียบี้ครับโร
Brasil recupera la pelota y busca adelantarse.
ดี้มี มันอืดหน่อยนะครับเจอเดียบี้วิ่งแซงและดิมาโคเสียบอลลูกนี้ ละ ครับ
¿Qué contra tienen, por favor?
3-3 แล้วนะฮะ จังหวะนี้คู่แข่งจะไปยังไงลู ดิเกอร์หลุดตำแหน่งครับแล้วโคดาโด
Gran pase a través de la defensa.
ประคองพอนะครับไม่เข้าแล้วหยอดมาลูกนี้ดารามี่ได้โขกเรียบร้อยเลยครับ1-1โอ้โห
Linda chance de gol, puede ser. Tremendo cabezazo. Sí, gol.
เมตาเปิดโมงของจริงนะครับ แพทนี้เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกกันนะ
Inter metió un contraataque fantástico para llegar al gol.
โอชิเมนครับ มาที่เดียบี้ ควิช
Pero
ชานี่ยังไม่ได้ค่อยได้เฉิดฉายนะ
no se puede ignorar el error del rival en la mitad de la cancha, ¿eh?
เราเน้นบุกด้าน ล่างนะครับฝั่งซ้ายนะครับ แล้วยังไงลูกนี้ลูดิเกอร์โฉบ
Una
ตัดได้โอ
torpeza que termina pagando muy, pero muy caro.
เคสวยงาม มาที่เดียบี้ฮะเดียบี้ฝากเข้ากลางคาเซมิโร่ออกมาที่โอชิเมน 1-2 เฮ้ยหลุด
Sigue el partido. El marcador igualado.
แทงมาที่เนย์ม่าร์จูเนียร์
Es un partido muy parejo
ดีเจมว่ะ เอาเบลลิงแฮมได้บอลแทงมาที่เนย์ม่าร์อีก
entre dos de los mejores equipos.
ทีนึงครับ
Con tantas figuras desequilibrantes,
เนย์ม่าร์แล้วหยอดมาลูกนี้ได้โขกควิชชาเมตาเปิดโมงแล้ว
podría
¡Golazo!
ล่ะ โอ้โหควิชชาคาวาสเคเลียนะฮะ
¡Golazo! ¡Grítalo con fuerza!
กระโดด take ตัว
¡Que explote el corazón!
มีความสูงใหญ่เลยนะตัวเขาสูงอยู่แล้วนะครับควิชชานี่โอ้โห
¡Un verdadero golón! Así es como se cabecea, bien frontal, ojos abiertos.
มงแบบโคตรเข้า มุมอ่ะมุมล่างเลย นะ ผู้รักษาประตูก็
Un excelente impacto de cabeza.
พุ่งไปไม่ถึงอยู่แล้ว
Con la potencia y la dirección justas.
2 ประตูต่อ 1ครับ Wanted ขึ้นนำไปนะฮะ แล้วจังหวะนี้เอ้ยโหเขาเล่นทีเด็ดลูกเขียว อะวาลาโฮวิช
Se rompe el empate, se pone lindo el encuentro.
เจอแดนเบิร์นแดนเบิร์นวิ่งประคองโอเคเขาจ่ายนะ ครับ
Casi llega. Una pena.
โคเรโดคืนมารูดิเกอร์ครับจังหวะนี้เราเล่นแบบโอ้โหใจเย็นเกิน
Two added minutes has been indicated.
ดีดี นะเตะ โด่งขึ้นมานะครับถ้าเตะลูกเลียนนี้โดน
Di Marco
ตัดเลยนะลูกคู่
se la saca de encima.
วันทูสวยงามครับนี่สามเหลี่ยมกันนะฮะแทงมาลูกนี้โอ้โหโดนตัดได้โดยลิ
La tira lejos de su...
เจมนะ
Cuando mira el reloj y marca que se ha terminado la primera mitad, final de los primeros 45 minutos.
4-2-1-3 ข้อดี คือมันเล่นสามเหลี่ยมกันง่ายนะครับ มีคนมาคอยรับคอยเชื่อม
Hemos visto un primer tiempo muy interesante, muy atrapante, con 3 goles y una ventaja mínima.
บอลให้ตลอดนะ ครับ แต่ว่าการจัดตำแหน่งของ ผมมันก็ยังไม่ได้ ดีเท่าไหร่ นะครับเนี่ย
Veremos qué pasa en la
มันต้อง
This is a lost children's
segunda parte.
ขยับเขาเรียกว่าไง
Creo que la palabra que mejor
ทางออกมาหน่อยนะครับเวลาเล่น
describe a esta primera mitad es impredecible.
เชื่อมเกมอ่ะ
Si bien el equipo se va al descanso ganando, no hubo
ประมาณนี้นะเดี๋ยว มันต้องลองดูเรื่อยๆนะครับทุกคนเพราะ
una diferencia abrumadora, ni mucho menos.
ว่า ในเกมอ่ะเมื่อสักครู่อ่ะ ผมลองเล่นอ่ะมันเขาเรียกว่าไง
Fue todo bastante equilibrado.
จังหวะเบลลิงแฮมกับคาเซมิโร่อ่ะมันยังอยู่
Luego de 45 minutos, el equipo pierde por 2-1.
ไกลไกลตัว ปีกแล้วก็ไกลตัวแบ็คไปหน่อยหนึ่งนะครับมันต้องถ่างออกมาริมเส้นหน่อย ช่วยเชื่อมเกมนะครับ มาเบลลิงแฮมนี่เห็นไหม มันจะยืนแบบ
Ya estamos disfrutando la segunda parte de este encuentro.
สามเหลี่ยมกันบริเวณริมเส้นนะครับมันจะต่อบอลกันง่าย เบลลิงแฮมฮะ
Llega justo para interceptar.
ออกมาที่แดนเบิร์น
Sí, excelente anticipo.
แต่เอ้าจ่ายติดได้ไงวะโอ้โหพลาดเลยนะครับแดนเบิร์นประคองพอเราไม่ต้องเข้าบอลนะ ออกมาเบลลิงแฮม
Bellingham.
ฝากมาที่เดียบี้ฮะ
Diaby.
นี่มากครับฝากที่วิกเตอร์ซิเมนโอซิเมนฝากออก
Osimhen.
มาที่คริชชาครับ
La abre por el sector derecho.
หลังก็มีนะครับเพราะมีคนเติมแต่ไม่ให้ ครับคอร์สมาลูกนี้เดลิกมงเคลียร์ไปได้
Saca el centro al área. Intenta alejar el peligro de su área.
แล้วจังหวะนี้คาเซครับเบิร์นออกมาที่โคดา โด
Distribuye por el costado derecho.
โคดาโดครับ ลองเปิดดูไหมโคดาโดกระชากโอ้โหติดเตโออ่ะ ไม่ได้คอร์สเลยนะ แต่คาเซมิโร่ดัก
Hernández marca muy firme y le roba el balón.
พอโอ้ นิดเดียว ดักไม่ได้นะครับโอเค
Di Marco estaba bien ubicado para cortar el pase.
มาที่ รูดิเกอร์ครับ รูดิเกอร์ออกมา จังหวะนี้เบิ้ลจังหวะเดียวเลยครับเตโออาคิชาครับมาที่คาเซเห็นไหมมันจะมีคนเชื่อมเกมตลอดครับเบลลิงแฮมออกมาด้านข้างครับดีมาโค
Di Marco.
อุ้ยจับบอลห่างตัวไปหน่อยนึงนะครับ
The
A ver esta,
ดีมาโค
attendance for this match was
si meten una buena contra puede terminar en gol.
เสียดายมากๆครับ เดี๋ยวจังหวะนี้เบลลิงแฮมประคอง พอ
Lee bien y corta el pase.
ต้องแบบนี้ฮะ
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
เราไม่ต้อง รีบเข้าบอลนะเพราะ ว่าเกมเรา นำอยู่นะครับเดี๋ยวเขาก็เร่ง
Era un contragolpe soñado.
การจ่ายเองนะครับ
Tenía opciones de sobra para elegir, pero se equivocó de manera increíble,
เสียบอลให้โรดี้ว่ะ เนี่ยแดนเบิร์นวิ่งประคองข้างบนพอนะครับ
casi
กันไว้ไม่ให้เขาแทงนะครับเขาแทงมาก็เสร็จเราสิครับอย่างเงี้ยเห็นไหม
con displicencia.
เป็นจังหวะการอ่านเกมนะครับทุกคน เบลลิงแฮมครับมาที่คาเซ มาที่มูซาเดียบี้ออกมาด้านไกลครับ
Casemiro.
มาที่โคเรโดเติมนี่พิชชาตรง
Cuadrado.
กลางก็มีครับฝากได้แล้วออกด้านข้างก็ได้นะครับเบลลิงแฮม
La tira larga cerca del área. Bellingham.
ออกมา ที่ดิมาโค
Prefiere no arriesgar.
วันทู สวยงาม
Pase largo buscándolo de arriba.
มีเชื่อมเห็นไหมเบลลิงแฮมมาเชื่อมนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ครับเอา หลังบังไว้เน
Avanza y no lo pueden parar.
ย์ม่าแทงออกมาที่ดิมาโคสุดเส้น
Di Marco. Allí la recibe.
คืนมาที่เบลลิงแฮมแทงต่อดิมาโค แล้วหยอดมาลูกนี้โอซิเมนเรียบร้อยเลยครับ
Qué buena pelota le pusieron.
3-1 โอ้โห เล่นกัน โอ้โหแบบสามเหลี่ยมนะฟึบฟับฟึบฟับเลยนะวิบวับเลยเนี่ยแล้วแทงคืนดิมา
¡Gol!
โครักษาลายหยอดมา
¡Que explote la garganta!
โอซิเมนได้โขกเต็มๆ
¡Que explote el corazón!
หัวนะ
¡El autor de un golazo!
โอ้โหโคตรเถื่อนว่ะดิมาโคแม่ง
scorer for Brazil
อย่าให้ได้เปิดนะ
after 70
Marcan dos goles de Diferencia y controlan el partido.
3-1 นะครับ Wanted ออกนำไปแล้วนะฮะ
¿Ven? Aquí vemos algo esencial
จังหวะนี้เขายังต่อ บอลสู้อยู่นะฮะ
y a la vez olvidado en el fútbol. El pase corto y sencillo como herramienta de ataque.
เนี่ยโคเดโรเราประคองพอเห็นไหมผม ไม่ได้เข้าบอลนะประคองกลัวตัวปีกเขาหลุดมาครับแล้วคาเซมาเก็บได้ครับ
Un intercambio fenomenal para llegar al gol.
แทงออกมาสวยๆครับที่เดียบี้ โอ้โหนิดเดียว ไม่งั้นหลุดไปแล้วนะ
Ahora ganan por dos. ¿Buscarán liquidar el partido?
จังหวะนี้ว่ายังไง เราก็ไม่เข้าบอลครับ
El técnico seguramente se pondrá furioso si desperdician esta buena ventaja.
ประคองพอเบลลิงแฮมประคอง จ่ายติดนะครับเบลลิงแฮมเขาก็จ่ายติดจูดเบลเหรอ <laughs> อ่ะเป็นเกมสวนนะครับของ Wanted พิชาครับ
Brasil estaba regaladísimo. ¿Cómo zafó de milagro?
มีตัวเติมอยู่นะครับพิชาแทงมาที่เดียบี้
Fue crucial la intervención de este jugador.
เดียบี้ วนอีกทีนึงโอ้โหโดนมาตัวนี้
Llegó a cubrir con lo último.
เข้าบอลนะครับ เอาประคองพอนะ ครับไม่ต้อง
Qué bien habían armado el contragolpe,
ให้เขาไปง่ายๆนะ แดนเบิร์นแทงออกมาดีมาโค
pero qué bien. Lamentablemente, la indecisión en el último momento fue imperdonable.
เบลลิงแฮม ออกมาเฮ้เห็นไหมมันมีตัวเชื่อมนะครับทุกคนเนี่ยสามเหลี่ยมฝั่งซ้ายอ่ะ โอ้แต่จังหวะ นี้ผมพลาดเองนะ
Así gana el balón, con inteligencia.
แล้วลูดิเกอร์ยังไงประคอง
Es un ejemplo perfecto de lo que no
อย่าให้เขาหลุด ง่ายๆนะฮะโอ้โหสวยงาม
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ออกมาที่คาเซมิโร่ แล้วออกมาด้านไกลควิชาวันทูเป็นไงจังหวะเดียวนะ
una clara, clara posibilidad de gol.
ครับควิชามีความเร็วแต่ว่าเขาเร็วกว่านะฮะ
Gana la pelota con oficio.
โอ้โรดี้แม่งอ่านเกมดีว่ะ ติดครับเดียบี้คืนมาคาเซเรียบร้อย
Señoras, señores, amigos del fútbol, el árbitro marca el final del partido.
เป็นจังหวะ เกมเร็วนะครับก็ Wanted เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะฮะ
Esta historia se ha terminado. Consiguieron ganar un partido magnífico sin dificultades.
ผมรู้ละ ก็ คือจัดไอตัวตรง
Han sido claramente superiores a su rival.
กลางรับกับกองกลาง CMF อะของผมอะจะต้องยืนถ่างกว้างๆเลยนะทุกคนนะ แม้ว่าในความเป็นจริงอะคือถ้าเกิดเรายืนกว้างทุกคนจะคิดว่าเอ้ยปล่อยช่องตรงกลางอะ แต่ผมมองว่าผมบังคับเกมรับอะบังคับนักเตะไปดักเอาได้นะ ไม่ต้องให้ AI ช่วยยืนนะครับ แต่ว่าจังหวะเกมลุกเกมชิ่งสามเหลี่ยมกันอะยืนกว้างๆอะแม่งเมื่อกี้ครึ่งหลังอะเล่นโคตรมัน ของเขามาจากดิวิชั่น1เก่าเลยนะฮะโอ้โหถึงว่าตึงอยู่นะครับ แม้ว่านักเตะเขาจะ เป็นตัวฟีเจอร์ถ้าส่วนใหญ่นะไม่มีตัวตำนานนะแต่ฝีมือไม่ธรรมดานะครับ โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่ไคเซโดนี่เป็นไอ้นี่นะ อะไรนะของไบรตันนะครับโอเคไปแล้วครับสวัสดีครับ